เขาปะเขาถิ่มเนาะ เว้าคำซื่อโลดเนาะแม่ตู้ นี่แหละพี่น้องเนาะ แม่เลี้ยงลูกหลายคนได้ แต่ลูกนี่เลี้ยงแม่ผู้เดียวบ่ได้ เนาะแม่ตู้เนาะ แม่นี่เลี้ยงลูกหลายคนได้ได๋
เลี้ยง 10 คนใหญ่เบิด
เออ แต่ลูกนี่เลี้ยงแม่ผู้เดียวบ่ได้ ลูกหลายคนนี่ แม่นบ่
แม่น
สมคำเพิ่นเว้า โบราณเพิ่นเว้าเนาะ
โบราณไว้อยู่ เพิ่นก็เว้าคือกัน
ฮะ
เขาสอนพระคัมภีร์ก็เว้าคือกัน
เออ ไผก็เว้า นะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ มาคนเดียวมื้อนี้ มาฮอดบ้านดงพุงพี้พี่น้อง มามื้อนี้ก็เฮามาหาแม่ตู้ซูพี่น้องเนาะ แต่เฮิงแล้วบ่ได้มาหาลาวนี่นะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นไข้ประมาณ 2 ทิตย์แล้ว ลาวว่าบ่ได้เซาเลย ผัวก็ตายปะพี่น้องเนาะ อันเว้าง่ายๆซะ บ่มีไผเบิ่งแยงล่ะ มีลูกผู้หนึ่ง ลูกผู้ชายพี่น้อง ลูกหรือหลานนี่แหละ ใหญ่เติบแล้วล่ะ พอได้ไปหาเงินมาซื้อข้าวสู่กันกิน ว่าซั่นซะ เฮือนกับบ่เฮือน เฮือนแต่สมัยโบราณพุ้นล่ะ เด้ เฮือนมันก็ขาดหมดแล้ว บ่มีเงินแปลงพุ้นน่ะเนาะ ก็มาปีแหละพี่น้องเนาะ เฮือนแต่สมัยโบราณ เจ็บป่วยแน่เด้ เอ้า แม่ตู้ สำบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ ป่วยบ่
2 ทิตย์แล้วบ่ติงบ่นิ่ง
เอ้า เกิบคือว่าขาดคักแท้นี่ จักทิตย์แล้ว
ไข้ฮะ
เออ
2 ทิตย์แล้ว
2 ทิตย์ละ
2 ทิตย์แล้ว
เออ ข่อยบ่ได้มาแต่เฮิงแล้วได้นี่ จื่อข่อยได้อยู่วะ
ได้เสียงปากจื่อได้
จื่อได้เสียงปาก
สิเห็นหน้าบ่เห็น เห็นอยู่มันก็มุมบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
จ้ำเกลือ
จ้ำเกลือกิน สมแล้วพี่น้องเนาะ มันบ่มีผู้หา ซั่นซะ ชายผู้หนึ่งก็เพื่อสิได้ไปหาเงินมาซื้อข้าว ข้าวเด้
ข้าวก็ลูกไปหาเงินพอได้เทื่อโปะเทื่อปองเทื่อ 2 โล 3 โล ไป กินไป
กินไป มันเป็นจังใดแม่ตู้ฮะไข่น่ะคือนานดีแท้
ไข้นี่ ไข้หวัดกับนั้นไอกับนี้ความตั้งช่องกับนั้น ไอ้กระตูนี่ อันนี้เรียก้แข่งนี่ขออนุญาตลูก
โอ ทาแป้งใช่ยังนี่แม่ตู้
เห็นมั้ย อันนั้นปูน มันออกห้อนเลยกะ ท่าเนี่ย นอนได้น้ำปูน มือนั้นมันออกห้อน ถึงมือนั้นบอกห้อนใครอยู่
แต่ว่ามันอ่องฮ้อนบ่
นอน มันออกห้อน
เจ็บบ่ตีน
ตีนเนี่ย
เจ็บบ่
บ่ได้เจ็บ มันออกห้อน
เออมันออกฮ้อน
ออกห้อนตะกี้นั่นแต่แม่เป็นวิ่งมันหน่วงสิ หน่วงสิ ย่างไม่ได้จะปีนึงจะเป็นอะไรฮะ
อืม
เยอะไว้นะ
มันบ่แม่นแนวเนาะ นั่นเด้พี่น้อง บ้านเราก็ได้ตั้งแต่อันผัวเราอยู่เรือนหลังนี้แมันบ่
เออผัวน่ะเห็ด
แล้วผัวตายป้าแล้วอยู่กับลูกลูกบ่หรือหลานน่ะ
จะไป ร้านตัวนี้
หลานผู้หนึง
ร้านที่หนึ่ง
หลานไปหาเงินซื้อข้าว
มาเงินซื้อข้าวให้ กิน
ผู้ชายบ่หลาน
ผู้ชายไปกินน้ำมันเลยหนึ่งข้าวหนึ่งปลา ไปกินให้ยาให้แม่แล้วก็ไป
ชื่อจังได๋หาหลานจ้า
เอาเว้น
โอเว่น
เอาเว้น
เด้อ นั่งจะจอดแยดๆพี่น้องเอ้ยเนาะเฒ่าแฮงแล้ว อายุก็80แล้วบ่จ๊ะ
ย่านอยู่จื้อ
บ่จื้ออายุซับ
บ่จื้ออายุ
คือว่าบ่จื้อคนอายุบาดนี้แม่ตู้
บ่จื้ออายุเลย เท่านั้นนี่จะแม่ว่า เกิดปีพลังเขาเมืองว่ะ
เอ้าปีได้พลังเข้าเมืองบาดนี้มันสร้างว่าแท้
แต่พูนแต่ลุงหมออันใหญ่เป็นบ้านแห่ ก็เติบนึงนะ
ป่วยเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ป่วยบ่แม่น
แต่ก่อนน่ะพอแต่ก่อนน่ะเห็นอยู่ข่อยน่ะแต่ก่อนน่ะ ตอนข่อยมาแรกๆน่ะแม่นบ่
เขาก็หันอยู่ว่างั้นน่ะ
บัดมาเดี๋ยวนี้ล่ะเบิ่งบ่เห็นฮอดข่อยดอก
เห็นก็พอดำๆมาแล้วมุม
เป็นกระเพาะกินมิม
อืม ตำกุ้ง
ลูกบ่ได้มายามบ่ลูกจ้ะนะ
อ๋อ ไม่ได้มาเลยนะ
เป็นอะไรเขาคือบ่มา
เขาไม่อยากมา แต่ว่าเขายังไม่อยากเขาไม่อยากเบิ่งแล้วเขายังบ่มา
จักคนน่ะลูกนะ
ลูกสามคน
สามคน เหลือจักคนเดี๋ยวนี้
ยังสามคน
เหลือนะสามคน
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งตาย
แล้วบ่มาจักคน
อืม
เฮ็ดผีสั่งพี่น้องเนาะ
อืม
<coughs> ลูกสามคนบ่มาจักคนเลย
อืม
บ่แม่นบ่มีลูกก็เนาะแม่ตุ
มีลูก คือลูกกระปูแหละ เอากระใจไปพามันหากิน ก็ได้ผู้นี้แหละ เก็บเล็มอยู่ของมึงแต่บ่มีบักอะไรให้เจ๊กอะ งมเท้าผู้เดียวดังไฟก็ยังบ่ได้นึ่งข้าวก็ยังบ่เป็น
<coughs> ก็จะเป็นไอ
เป็นไอ้ มาเหี้ยลงแห้งอะไรหรอ
เป็นไอมันลม นี่ตู้เอ้ย
มันลงจากมันไปทาง เพื่อนก็อยากฮักมันลงมาบัดใด
ลูกก็บ่มายามจักคน
อืม
น้อยใจอยู่บ่เนี่ย
น้อยใจอยู่ ลูกกระปูน่ะ
ลูกกระปูไปแล้วละไป
ไปแล้วก็ไป
เหมือนแนวเนาะแม่ตู้
ไม่ง่อย ไปมาไก่มาชัดแม่เป็นยังยังว่าจะ การกุ้งมันตายตามกันอยู่กับมือ เมื่อนี่ตามชุบจนมืออย่างเงิน ยืมเงินเขามาใส่
ยืมเงินอยู่ไสล่ะ
ลูก เขาไม่เท่า สามชุบเมื่อ เรียนกันเลย
สามชุบ
อืม
เป็นหยังน่ะ
จักเป็นยัง <coughs> จักของเขา
ว่าเพิ่นยืมเงินมาเสียประกันภัยน่ะบ่
อืม เกี่ยวกันไพ่
เสียบกันไพ่คนเท่าไหร่ละคนหนึ่ง
50
40-50
ครอบครัวหนึ่ง50 ที่จะจักเอกพัน 10,000 60
แพงแต่เนาะ
มันตั้งใหม่ ตะกี้มันบ่พอหยัง ชื่อหยังก็บ่พอผู้ขาดเคินก็ ชื่อหยังก็บ่พอเขาก็ขึ้นอีก
ผู้ขาดเคินเด้เพราะเดี๋ยวมันไม่ได้ใช้เสียซะนะ
มีก็ยืม หา
แนว นั่นเนาะไม่ตู้ แนวยากเนาะ กินฮอดอยู่บ่กินฮอดลูก
นอนอยู่ลูกคือสิบ่คือนอนแม่บางช่วง
ให้กินฮอดลูกบ่แต่ละมื้อ
คือนอนแม่น้ำตาไหลเลยคือนอนลูก
กินฮอดจนน้ำตาไหล จักปีแล้วลูกบ่มายาม
โอ้ แต่สิได้มันฮอด20 ปีแล้วบ่
20 ปี เขาคือใจดำแท้เนาะ
เขาไปอยู่นำลูกนำผัวเขา
ผู้หญิงว่าลูก
ยิง
ผู้หญิงเบิดบ่
ยิงเบิด
ผู้นี้เป็นลูกคนหล่าบ่
ผู้อยู่นำนี้
แม่น
ลูกชาย
ลูกชาย ลูกชายเด้ไปอยู่ไสซะ
ลูกชายก็พูดอยู่กระดงพูด
เป็นยอกๆแยกๆบ่
หาเขาก็เก็บมันก็ได้เนี่ยก็แล่นเขามาส่งให้แม่กินน้ำ เงินก็ได้เนี่ยแล่นมาซื้อยาให้แม่ผู้นั้นก็ได้ ทำยา ยาถูก
ทุกข์ยากปากมองแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
ลูกสาวเราบ่เคยมายามเลย เป็นแนวนั้นก็เป็น แต่ข้าพ่อตายนี่แม่นบ่มาใกล้เลยบ่
มาก็ลำเทือ
เขาอยู่บ้านไหนล่ะเขา
ก็บ่ได้ไกลเด้อเขาอยู่นี่คำแคว
แถวใกล้นี้
เขาบ่มา
คือบ่โทรหาเขาซั่น
โอ้โทรเขาโทรก็โทรศัพท์หมู่บ่ให้โทรแล้วก็แล้ว
ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ເຂົາປະເຂົາຖິ້ມເນາະ. ເວົ້າຄຳຊື່ໂລດເນາະແມ່ຕູ້. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ລ້ຽງລູກຫຼາຍຄົນໄດ້ ແຕ່ລູກນີ້ລ້ຽງແມ່ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ. ແມ່ນີ້ລ້ຽງລູກຫຼາຍຄົນໄດ້ໃດ
ລ້ຽງ 10 ຄົນໃຫຍ່ເບິດ.
ເອີ ແຕ່ລູກນີ້ລ້ຽງແມ່ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ ລູກຫຼາຍຄົນນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ສົມຄຳເພິ່ນເວົ້າ ໂບລານເພິ່ນເວົ້າເນາະ.
ໂບລານມັນຢູ່ ເພິ່ນກໍເວົ້າຄືກັນ.
ຮະ?
ເພິ່ນສອນພະຄຳພີກໍເວົ້າຄືກັນ.
ເອີ ໃຜກໍເວົ້າ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນເວົ້າເບິດເນາະ.
ເພິ່ນຜູ້ອາຈານເພິ່ນຜູ້ຂຶ້ນຊ່ອງສັ່ງສອນນັ້ນ ເພິ່ນວ່າ ລູກອັນ 10 ຄົນ ແມ່ລ້ຽງໃຫຍ່ໝົດ ບັດລູກຊິໂງ່ລ້ຽງແມ່ບໍ່ມີ. ຢູ່ເພິ່ນກໍເວົ້າຢູ່ແລ້ວ ເພິ່ນສັ່ງສອນນະ.
ເພິ່ນກໍສັ່ງສອນ ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ຟັງຢູ່ ນ້ອຍໃຈເນາະ ຜູ້ແມ່ກໍຢູ່ເຮືອນນ້ອຍໃຈ ກິນເຂົ້າກັບນ້ຳຕາຄູ່ມື້.
ບໍ່ເວົ້າ.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ເວົ້າ. ເວົ້າໜ້າບໍ່ເຫັນຫຼັງ.
ຂ້ອຍຖາມແດ່ ຜູ້ເພິ່ນຕາບອດ ແລ້ວຜູ້ຄົນເຜືອກຢູ່ນີ້ນະ ຄືຝຣັ່ງຢູ່ນີ້ ເພິ່ນຢູ່ຢູ່ບໍ່?
ຢູ່.
ເພິ່ນເຫັນຮຸ່ງແລ້ວບໍ່?
ມັນຊິໄປເຫັນໄດ້ອີຫຍັງຫະ? ບໍ່ໄດ້ເຫັນໄດ້. ແຕ່ກໍຂ້ອຍກໍຍັງວ່າເຫັນຫົນທາງຍ່າງໄດ້.
ເພິ່ນຢູ່ຈັ່ງໃດລະດຽວນີ້? ຢູ່ໃນຕູບນັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ມັນໃຄເອື້ອຍມັນລ້ຽງຢູ່ ເອື້ອຍມັນຫຼັງໃຫຍ່ຫະ.
ຂ້ອຍເຄີຍ
ຫຼັງນັ້ນກໍເຮືອນ
ຫຼານ
ຫຼານມັນ.
ຂ້ອຍເຄີຍໄປສຳພາດຢູ່.
ແຕ່ໄປສຳພາດໄດ້
ລາວມີລູກແມ່ນບໍ່? ຢູ່ໄທ.
ມີລູກຊາຍ.
ໂດນໆ ຈັ່ງ
ຄົນໜຶ່ງບັກແອຊື່ມັນນະ. ໄປເຫິງໆ ກໍບໍ່ໄດ້ງົມນຳແມ່ດອກນະ.
ອັນນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ອັນນັ້ນກໍພໍແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ.
ນີ້ລະເພິ່ນເວົ້າວ່າແມ່ນີ້ລ້ຽງລູກນີ້ແພງຊ່ຳ ຮັກສາຊ່ຳໜ່ວຍໄຂ່. ບັດລູກເຕົ້າພັດບໍ່ເຫັນແມ່ເລີຍ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄົນເຮົາເນາະ ອັນນີ້ກໍແມ່ເຖົ້າແລ້ວເນາະ <coughs> ແຕ່ວ່າເບົາອີ່ຫຼີນີ້ຊິບໍ່ໃຫ້ເປັນແບບນັ້ນ ສຳລັບເບົາອີ່ຫຼີນີ້ ແມ່ນີ້ເບົາອີ່ຫຼີຢາກເອົາໄປລ້ຽງນຳຢູ່ຫັ້ນ ຄັນລາວເຖົ້າລາວແກ່ກັນ ແຕ່ຕອນນີ້ລາວຍັງລ້ຽງເບົາອີ່ຫຼີຢູ່ ແມ່ເບົາອີ່ຫຼີ ບັດຄັນລາວເຖົ້າລາວແກ່ ເບົາອີ່ຫຼີຊິເອົາໄປລ້ຽງ ບໍ່ໃຫ້ລາວອຶດຫິວເນາະແມ່ເຖົ້າ. ຄັນອຶດຫິວນີ້ ພໍ່ແມ່ອຶດຫິວນີ້ບາບບໍ່ເຈົ້າວ່າລູກ?
ບາບ.
ຮະ?
ບາບແຫຼະ.
ລູກຍັງໃຫຍ່ຍ້ອນແມ່ເນາະ. ກໍບໍ່ໃຫ້
ນົມແມ່
ອະໂຫສິກຳໃຫ້ກັນແລ້ວ.
ไผไปเก็บพื้นนะ
มันนั่นแหละเก็บมา
หลานเจ้าน่ะบ่ โอ้ขนาดเราเป็นผู้ชายแล้วก็ยังรู้จักเก็บพื้นเก็บหยังมาดังเนาะ
เดี๋ยวเขามาชวนไปแล้วขี่กระสอบกระไทยมันก็เก็บอยู่กระไทยมาของเขา
เบิ่งขออนุญาตเบิ่งเฮือนนี่เด้อแม่เฒ่า นี่พี่น้องเอาทางขึ้นอันนี้อันนั้นเกิบแล้วตัวนั้นก็มี เฮือนรุ่นเก่าเด้นี่ คือหลังใหญ่เด้เฮือนพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเฮือนรุ่นเก่า น้ำในก็บ่มีดอกอาศัยใช้น้ำเพื่อนบ้านนี่ล่ะ ห้างไว้แล้วนะ สังกะสีก็ได้มันคือว่าอะไรพี่น้อง ฮักปกติม้างออกทางนี้ อ๋อเถอะ ไผก็บ่มีแล้วเขาเตาะตัดออกแล้วพี่น้องมันมีเงินเสียค่าไผ สมัย ค่าไผแต่สมัยก่อนๆตั้งแต่มันถูกพุ เข้าไผตั้งแต่อันเข้าพร้อมกันพู้นนะ มันก็ถูกละเข้าพร้อมกันพี่น้องเนาะ อ๋อเดี๋ยว เบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อแม่ตู้ในเกิบเจ้านี่นะ เกิบเจ้านี่หลายปีแล้วเนาะ
เออ
คือสิหลายปีแฮงแล้วข่อยเบิ่งนี่
โอ้แต่เจ้าชื่อให้ผู้ใดน่ะ
2 ปีแล้ว
2 ปีปลายแล้ว
2 ปีปลาย
เออ เจ้าชื่อให้ผู้ใด
อันตรายอีหลีนี่เนาะ นอนหลับดีอยู่บ่กลางคืนมา
ลางมื้อก็หลับลางมื้อก็บ่หลับ
ลางมื้อก็หลับลางมื้อก็บ่หลับ มันแล้วแต่มื้อเนาะ
ออกโรงหมอแล้วมาเห็นดวงตาเนี่ย
ฮะ
คิดเนี่ย
คิดหยังล่ะ
<coughs> คิดไปทั่ว
คิดหลายบ่
คิดหลาย
คิดฮอดผัวบ่
โอ้ยบ่มีผู้เบิ่งผู้แยง
บ่มีเสาหลักเนาะ จักปีแล้วผัวจะตาย
โอ้แม่น5-6 ปีแล้วบ่
โอ้ ผัวตายแล้วเลยทุกข์เลยเนาะ
โอ้ย ไปอยู่แล้วเฮาก็ขอกเก็บ ไปแล้วก็ไปหาหันหานี่
หาหันหานี่หาหยังล่ะ
หน่อไม้หน่อมัน บางเทื่อเราก็ไปรับจ้างเลื่อยไม้เลื่อยตอก
ตอนพ่อเฒ่ายังอยู่หั่นใด
เลื่อยไม้แล้วแต่เรายังอยู่ ລ້ຽງບັກອັນນີ້ກັບລາວນະ ເລື່ອຍໄມ້ <coughs> ຊື້ນົມ.
ລູກເຈົ້າລວມເບິດນະມີຈັກຄົນລູກເຈົ້າຫະ?
ສີ່ຄົນ.
ສີ່ຄົນ ຍັງເຫຼືອສາມ.
ຜູ້ຫ້າມັນຕາຍເລີຍ.
ເອົ້າ ເຫຼືອສີ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ເຫຼືອສາມ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນັ້ນກໍຕາຍມື້ຢານີ້ 2-3 ປີມາຄືນຫຼັງ.
ລູກຫ້າຄົນ ແຕ່ວ່າຕາຍແລ້ວສອງ ເຫຼືອສາມດຽວນີ້ເນາະ. ລູກສາວນະສອງ ລູກຊາຍໜຶ່ງເຫຼືອເນາະ. ເອົາ ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງແມ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ຕ້ອງຢູ່ງອມໆແງມໆ.
ຢູ່ໄດ້ທີ່ແຫຼະ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນເຮົາ. FC ທີ່ຕິດຕາມຄລິບນີ້ກໍ ຖ້າບໍ່ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ກໍເວົ້າເອງວ່າຊິເປັນຄົນບາບໄດ໋. ລູກກໍຊິເຮັດແບບນັ້ນກັບເຈົ້າ ຄັນເຈົ້າເຮັດກັບພໍ່ກັບແມ່ແບບນັ້ນນະ ມັນກໍຊິເປັນຄວາມບາບວົນລູບຕະຫຼອດ. ລາວເຈັບປ່ວຍໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈັບປ່ວຍ. ແມ່ຕູ້ ມາ ລູກຊິເອົາເງິນໃຫ້ 20 ພັນນີ້ ໄປຊື້ກິນລຶງພວງພວງພົວເດີ. ໄປຊື້ແນວອັນກິນເວລາເຂົາຂີ່ລົດຈັກມາຂາຍຂະໜົມເດີ. ບໍ່ເຫັນດອກເງິນເນາະ.
ເຫັນຢູ່ ຈັກໃບຫຍັງ
ໃບ 10 ພັນ 20 ພັນລູກໃຫ້.
ເຈົ້າ
ໂດຍ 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 ລູກກໍຊິກັບກ່ອນບັດນີ້ຮະ ເດີ ມາຈອບມາຢ້ຽມຢາມ ເປັນຈັ່ງໃດອາການ ເຊົາໄວໆເດີ ໄຂ້ເດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ເອົ້າ ສະບາຍດີເດ້ ສະບາຍດີກ່ອນເດີ. ນີ້ຈະເປັນເຮືອນແມ່ຕູ້ຊູ ຄົນເບິດໝູ່ລ້ຽງລູກ ລ້ຽງແມ່ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າ ສຸພາສິດເພິ່ນເວົ້າຖືກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ລ້ຽງຄົນ 10 ຄົນໄດ້ ລູກລ້ຽງຄົນຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຮະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍມີພຽງສ່ຳນີ້ລະ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.